หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนปัจจุบันชื่อยาโมเดอร์นาวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปเมื่อวานนี้นะคะ ประธานโรงพยาบาลรามคำแหงบอกว่าเตรียมสั่งจองวัคซีนจากองค์การเภสัชกรรม โดยมีบริษัทซิลิกฟาร์มาเป็นผู้นำเข้าจากประเทศสเปน ซึ่งมีต้นทุนอยู่ที่โดสละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เบื้องต้นโรงพยาบาลเอกชนมีความต้องการประมาณ สามถึงห้า ล้านโดส ส่วนราคาขายต้องคิดจากต้นทุนที่องค์การเภสัชกรรมขาย บวกกับค่าบริหารจัดการร้อยละ ห้าถึงสิบ โดยแต่ละโรงพยาบาลจะคิดค่าบริการ ค่าประกัน และค่าแพทย์เพิ่มเข้าไปด้วย พร้อมกับแนะนำประชาชนที่ จะรับการจัดสรรวัคซีนนะคะ ว่าควรจะรับวัคซีนที่รัฐจัดไว้ให้ก่อน และอาจจะเลือกฉีดโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิค่ะ
คำถามผมต้องมีอย่างนี้ครับ คุณไม่อยากฉีดเพราะอะไร ถ้าคิดว่าไม่อยากฉีดเพราะกลัวแล้วแทรกซ้อนแล้วกลัวอะไร ผมก็บอกว่า อย่าไปกลัว ฉีดดีกว่าไม่ฉีด ใช่ไหมครับ อย่ารอ แล้ว ถ้าเวลาที่โมเดอร์นามาถึง คุณอยากจะฉีดอีกที ไม่มีข้อห้าม ส่วนได้จะส่วนจะได้ประโยชน์ มากแค่ไหนขึ้นอยู่งานวิจัย แต่มันได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย
รองกรรมการผู้จัดการบริษัท Principal Healthcare จำกัดเปิดเผยว่าการประชุมของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะส่งมอบกันเมื่อไหร่ แต่ถ้าเป็นไปตามกำหนดเดิมก็คืออาจจะไตรมาสที่สี่ อาจจะนานเกินไปและส่งผลให้หลายโรงพยาบาลลดปริมาณการสั่งซื้อ นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนไทยกล่าวว่าอย่าหลงเชื่อกระแสข่าวที่บอกว่าราคาจะอยู่ที่ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท เนื่องจากยังไม่สามารถคำนวณต้นทุนที่ชัดเจนได้ค่ะ